ำ เอฟ ซี ดูเอาเดี๋ยวนี้นะคนที่อยู่ฝั่งนู้นแต่ก่อนใช่ไหม ย้ายแล้วเดี๋ยวนี้ออกไปยืนอยู่กลางๆแล้วเขาไม่ได้เข้ามานะไม่ได้เข้ามาทางฝั่งเรานะเดี๋ยวนี้ออกไปยืนอยู่กลางๆแล้วพูดในแนวทางกลางๆอ่าส่วนมากจะไม่ได้พูดอ่าถึงช่างใหญ่เท่าไหร่แล้วเพราะอะไรเพราะแกไม่ได้ไปทำอะไร ทำอะไรให้ผิดไง เออ มีอยู่คนเดียวที่มันแซะอยู่ที่มันว่าอยู่ก็มีอยู่คนเดียวนอกนั้นไม่มีแล้ว เอฟ ซี ไม่มีเหลือแล้ว เออไม่เห็นแล้วแอดไปส่องดูนะ สมัยก่อนเขาแซะเขาได้ดีนี้ไม่มีแล้ว มีอยู่คนเดียว ปอบเหลือง <laughs> มีอยู่คนเดียว นอกนั้นหาไม่เจอนะไม่มีไม่รู้ใครไปไหนหมดแล้วแล้วทุกอย่างก็จะมาลงที่ตรงนี้ ทุกอย่างก็มาลงที่สี่กอแล้วมาลงที่ตรงนี้เอ๊ะทำไมแอดก็ยังงงว่าทำไมมันตีกลับไปแบบนั้นวะเนี่ย มันตีกลับแล้วนะ เออจริงๆต้องให้ เอ่อต้องให้กำลังใจเขาถูกไหมล่ะเออนะ กลับกลายมันประตัดกับตาลปัตรยังไงชอบคนนะเออพลิกสถานการณ์พลิกเลย เออพลิกพลิกไปอย่างอื่นเลย เอฟ ซี เออดูเอาพลิกไปอย่างอื่นเห็นไหม ตามหลักเนี่ยมีแต่คนเห็นใจมีแต่คน อ่า มีคนบอกว่าเอ้ยน่าสงสารเขานะโอ้เขาเสียหลักเขาอะไรเขานะโอ้นะ เดี๋ยวนี้ไม่แล้ว นะไม่เลย ดันไปให้ ให้กำลังใจหนุ่มสวนยางซะอย่างนั้น เอฟ ซี เห็นไหม ไปให้กำลังใจทางนั้นแล้ว กลับตาลปัตรเลย เพราะอะไรล่ะ เพราะมันตีกลับไงนะครับนะ เออมันชัดเจนไหมว่า อ่าคำสาบานนะครับ ถ้าใครทำ อ่าถ้าใครทำหรือว่าใส่ร้ายเขานะครับ ให้ครอบครัวนะครับพินาศสันตโล เอ่อนะ ให้ครอบครัวชิบหายวายป่วงนะครับโอ้โหเป็นไง คำสาบานนี้นะครับ แอดว่าเนี่ย คือพูดง่ายๆนะถ้าใครทำแล้วแต่ แอดว่ามันก็น่าจะถูกล่ะ เอ่อถ้าใครทำ ขอให้อ่าบาปนั้นหรือว่าคุณกระทำเนี่ย ให้กลับคืนสนอง เห็นไหม ก็ดูเอานะครับผลของการกระทำผลของการคำสาบานครับมันบ่งบอกมันชัดเจนขึ้นเรื่อยๆนะครับว่าใครอ่ะ เราก็อยากจะเห็น ผู้ร้ายเหมือนกันนะครับเราก็อยากจะเห็นใครนะเป็นคนทำเราก็อยากจะรู้เราก็อยากจะเห็นแต่เดี๋ยวนี้เราอาจจะมองไม่ชัดเจนนะ แต่ว่าวิบากกรรมมันเริ่มมองเห็นไง เออ ใช่ครับผมดังคำสาบานนะครับ นะครับใหม่โอ้ใหม่ชลวันนะครับ อ่า ชนแก้วเลยเหรอใหม่โอ้โห เอ๊ะได้ข่าวว่าเมื่อกี้ตัวลายหรือเปล่านะพูดถึงใหม่อยู่ไม่ไม่รู้ใช่หรือเปล่านะใหม่ เออ ไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่านะตัวลายพูดถึงอยู่นะครับโอ้มันว่าเสียเหมือนกันนะไอ้พวกนี้มันก็มีแต่ไอ้นั้นทั้งนั้นแหละนะครับเกาะกระแสเขาทั้งนั้นนะครับ เออ นะ เกาะกระแสเขาทั้งนั้น พวกนี้ เออ เกาะกระแสเขานะครับหาทางเล่นงานเขาทุกรูปแบบนะ เออ ก็เป็นกำลังใจให้ใหม่ชาละวันด้วยนะครับผมนะครับ อ่า นี่แหละนะครับ ใช่ไหม ไปดูในชุมชนใหม่ <laughs> ดูอยู่นะอ่านบ่อยๆอยู่นะครับอ่านบ่อยๆอยู่ก็เป็นกำลังใจให้นะครับอายุกินะครับสวัสดีครับผม เออเป็นกำลังใจให้นะครับคนเราน่ะทำดีย่อมได้ดีนะครับเราพูดในสิ่งที่มันถูกต้องพูดในสิ่งที่มันเป็นความจริง นะครับเออ อันไหนก็แล้วแต่นะครับอืม อ๋ออาชีพเหรอโอ้โห โอ้ยเราประวัตินะเรารู้ เราดูเข้ามาตั้งแต่ตั้งแต่เรายังไม่เข้ามาอยู่ที่นี่เลยตั้งแต่เรื่องราวนี้ยังไม่เกิดขึ้นด้วยซ้ำไปแล้วก็เห็นอยู่แล้วชีวประวัตินะครับ เราเห็นเรารู้กันอยู่ คนเราถ้าเป็นคนดีนะ มันไม่มีหรอกอ่าเรื่องความอ่าด่างพร้อยของเรื่องพวกนี้นะบอกตรงนะ เราเห็นกันอยู่ไม่ใช่ไม่เห็นเรารู้ อืมไม่ใช่ไม่ดูเราแค่เราแค่ไม่อยากพูดเฉยๆเนี่ยนะครับ ไลฟ์ดึกจังนะครับก็รอลุงลงก่อนไงยุกินะครับ เออ รอลุงลงก่อน ก็ขึ้นนะครับก็ไปฟังแกพูดอยู่นะ เรื่องหลายๆเรื่องนะครับแกก็พูดได้ดีแหละพูดได้เข้าใจนะเออ คือคนเรานะพูดแล้วไม่สามารถเราต้องไปถามซ้ำนะครับไม่มีเพราะอะไรแกพูดแล้วมันเคลียร์ไง เออพูดแล้วมันเคลียร์พูดแล้วเข้าใจไงมันก็จบไหมล่ะ เออถ้าคนเราพูดแล้วอึมครึมพูดแล้ว ยังหาข้อสรุปไม่ได้เราก็ต้องมีข้อถามมีมีมีอาการเคลือบแคลงเคืองยังยังเคลืองอยู่คือยังยังสงสัยอ่ะยังมีความสงสัยอยู่ เพราะฉะนั้นมันก็ต้องมีข้อซักถามต่อไปแต่ถ้าพูดแล้ว มันเคลียร์นะครับ แล้วก็มันโปร่งใสพูดไปแล้วเราก็ไม่ได้ติดใจนะความจริงถ้าพูดความจริงเนี่ย ส่วนมากมันไม่มีปัญหานะ นอกจากพูดแล้ว เออมันไม่เป็นความจริงไง เออแล้วเราพูดแล้วมันเคลือบแคลงไงมันไม่เด่นชัดมันไม่ชัดเจนแล้วคลุมเครืออย่างเงี้ย มันมันก็ฟังไม่ได้ฟังแล้วไม่ได้ศัพท์ ก็ต้องมามีข้อซักถามถามกลับไปอีกนะ เขาจะไม่เหลือ <laughs> ก็นั่นน่ะสิ อันนั้นมันเป็นการกระทำของเขานะ ไม่มีใครเขาทำนะ คุณวีโวนะครับ มันเป็นการกระทำของเขาเอง เขาทำของเขาเอง ไม่มีใครทำนะครับ เออ ไม่มีใครทำจริงๆนะ ไม่มีใครทำ สุดท้ายแล้วก็จะหมดทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ จะย้อนกลับมานับหนึ่งใหม่ เหมือนเรา หาเล่นเกม เกมเศรษฐีอะ แล้วโยนลูกเต๋าไปก็เริ่มนับหนึ่งใหม่ มันก็จะเหมือนคล้ายๆกันอย่างนั้นนะครับ นี่มันเป็นชีวิตจริงนะครับ มันก็จะเป็นอย่างนั้น อืม ในเมื่อ อ่า ภาคปฏิบัติของคุณ อ่า มันไม่สอดคล้อง นะครับ ในหลักตามความเป็นจริง ในหลัก อ่า ทางพระพุทธศาสนานะครับ คุณต้องมีคุณธรรมประจำใจด้วยนะครับ มีศีลธรรมอยู่ในใจด้วย นะครับ มันถึงจะไปด้วยกันได้ ถ้าใช้ชีวิต อ่า ตามความเป็นจริงนะ ใช้ชีวิตในตามธรรมชาติที่เราใช้อยู่ คุณต้องมีจิตใจที่โอบอ้อมอารีพอสมควร แล้วก็ต้องเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่กับคนรอบข้างด้วย อ่า จิตใจที่ต้องกว้างไง นะครับ อ่า เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ แล้วก็มีอะไรก็พูดตรงไปตรงมานะครับ คนที่พูดแบบนี้ตรงไปตรงมาเนี่ย มีคนนับถือเยอะแยะมากมาย เพราะอะไร เขาพูด ตรงไปตรงมา ไม่มีอ้อมค้อม แล้วก็พูดแบบ เด็ดขาดอ่ะ แล้วก็ไม่ต้องพูดเยอะ แล้วมันจบไง เออ แต่บางคนพูดแล้วไม่ใช่อย่างนั้น <laughs> มันไม่จบ เออ คาราคาซัง แล้วก็ยังฮะ ไม่เข้าใจในคำพูด อย่างเงี้ย พูดไปแล้วก็ไม่สามารถที่แก้ คำพูดได้ เออ พูดแล้วไม่เคลียร์นะครับ เขาก็จะมีข้อซักถามต่อไปเรื่อยๆ ไม่รู้จบ แบบนั้นนะครับ นะ มันขึ้นอยู่กับการกระทำของของแต่ละบุคคลนะคุณทำดีนะนะ ยังไงก็ได้ดีแน่ๆ นะแล้วก็สังคมรอบข้างเขาก็จะยอมรับคุณเองเพราะอะไรก็คุณทำคุณงามความดีเนาะสังคมก็ต้องยอมรับอยู่แล้ว แต่วันใดวันหนึ่งที่คุณอ่าที่คุณพยายามพูดหักเหบิดเบือนความจริงเมื่อไหร่นะครับ เขาก็จะดูออกสังคมเขาดูออก เออ พูดไม่เคลียร์พูดไม่ชัด นะไม่เอาเรื่องเด่นนู้นเด่นนี้มาแล้วก็พูด อ่าแก้ตัวไปวันๆหนึ่ง <laughs> แก้ตัวไปวันๆมันก็จบ นะจบ จบเลยนะครับรับรอง เอฟ ซี นะ แอดบอกเลยเลยนะครับว่างานนี้นะครับ เราจะได้เห็นอะไรกันดีๆเยอะนะ จากคนที่เขาอ่าถูกกระทำนะครับ เออ นะ อย่างยกตัวอย่างอย่างหนุ่มสวนยางนะนะครับ ยกตัวอย่างอย่างหนุ่มสวนยางนะ ผิด อันนี้เราเข้าใจ อ่ะผิดเขายอมรับผิดไหมผิดยอมรับผิด เราถือว่าเขานักเลงพอ เขาทำผิดเขายอมรับ โอเค ใช้ได้ แต่ว่าในเมื่อเขายอมรับผิดแล้ว ควรจะให้เขาแก้ตัวไหมล่ะ ควรจะให้โอกาสเขาไหมล่ะ อย่างเงี้ย เออ อย่างเงี้ยชัดเจนนะครับ เอฟ ซี มันชัดเจน เออแล้วก็ไม่ควรจะหาเรื่องหาราว เพื่อจะทำการ อ่า แบล็กเมย์เขา เพื่อจะทำการหาเหตุและผล เพื่อจะทำการแยกเขาออกมา คือจะไม่เอาเขา เพื่อจะทำการแยก เนี่ยแหละ เป็นสิ่งที่ไม่ดีนะครับ หาเหตุและผลแล้วก็สร้างเรื่องนะครับ สร้างราวขึ้นมาให้ทุกคนเข้าใจผิด แล้วมันก็มีคนที่ได้รับผลกระทบไปก็เยอะแยะ เห็นไหม สุดท้ายก็สอบไปสอบมาก็ไม่ใช่เรื่องจริงนะครับ แล้วยังไงล่ะคราวนี้ เออ คุณก็สร้างสถานการณ์ขึ้นมาหรือเปล่าอย่างนี้ คุณสมบูรณ์นะครับ สวัสดีครับผม ใช่ไหม เออ ใช่ครับผมนะครับ เห็นไหม แล้วก็ตอนนี้ก็จะไปแซะเขานะครับ ไปแซะนู่นแซะนี่เขานะครับ เออ แล้วจะไปอะไรนะ เขาบอกว่าไป ไปแซะเขาทำไมในเมื่อเราไม่สนใจเขาแล้ว เราเกลียดเขาแล้วนะ เออ เราไม่สนใจหรือพูดง่ายๆอ่ะ เราเลิกเขาแล้วเนี่ย เราต้องคนเรานะ ถ้าพูดตามหลักความเป็นจริงของตามตามธรรมชาติใช่ไหม ในเมื่อคุณเกลียด ในเมื่อคุณไม่เอาเขา คุณก็ไม่ต้องไปสนใจ ไม่ต้องพูดถึงเลย ไม่สนใจเลย ต่างคนต่างอยู่ ต่างคนต่างไป อันนี้มันถูกต้องที่สุด เออ อย่างเงี้ย มาก่อนเหรอ เออ กดให้แล้ว ขอบคุณมากคุณกาญจนานะครับ สวัสดีครับผม นะ อันเนี้ยแหละ อันเนี้ยมันเป็นอะไรที่ ที่เราก็สงสัยว่า เอ้า มันก็น่าจะจบไม่ใช่หรือใช่ไหม เออ มันก็น่าจะจบไม่ใช่หรือ เพราะว่า อ่า คุณไหนๆคุณก็ คุณเลิกลาไปแล้วใช่ไหม คุณไม่ให้เขากลับมาแล้วอ่ะ แล้วคุณจะไปตามราวีเขาทำไม อย่างเงี้ย นะ แล้วทุกคนเขาก็ไปพูดในเป็นเสียงเดียวกันแบบนี้หมดเลย เนี่ย มันเสียเรื่องตรงนี้ไง ทั้งๆที่เราเข้าใจแหละ มันเป็นเรื่องส่วนตัว อันนี้เราเข้าใจนะ เออ ก็ไม่อยากพูดถึงมันเป็นเรื่องส่วนตัว แต่ว่า ในเมื่อคุณออกมาป่าวประกาศ อ่าในสังคม ออกมาให้เขารู้นะครับมันก็ไม่ใช่ส่วนตัวแล้วล่ะ เออแต่ถ้าเรื่องส่วนตัวนั้นคุณไม่ออกมาเปิดเผยแพร่คุณไม่ออกมาเปิดเผย แล้วคนอื่นเขาเอาดันเอาไปเนี่ยคุณไปร้องเรียนเขาได้นะ เออไปฟ้องร้องเขาได้ว่าคุณเอาเรื่องเขาทำให้เขาเสียหายคุณไปฟ้องร้องเขาได้แต่อันนี้คุณมาเปิดเผยด้วยตัวเอง คุณจะไปตำหนิติชมตำหนิติติง คุณก็ไปตำหนิติติงในในสื่ออีกโอ้โหนะครับเขาเขาก็เลย มันก็เลยตีกลับไง มาจากจากอ่าทางหนุ่มสวนยางเขาผิดเนี่ยกลับกลายเขาเป็นกลายเป็นที่พูดง่ายเขาเป็นคนที่มีคนเห็นใจเขามากที่สุดเลย เพราะอะไร มันก็เยอะไปไงเมื่อมันเยอะไป นะคนเราที่เขายอมรับยอมอะไรแล้วทุกอย่างเนี่ยก็ยังไม่ให้อภัยกันเขาอีก นะแล้วต่อไปนี้นะแอดพูดได้เลยว่าเขาจะไม่หวนกลับไปอีกแล้ว เออเขาจะไม่ย้อนกลับไปแน่ๆแอดพูดได้เลยล้านเปอร์เซ็นต์เลย เหมือนกับเขาได้มีชีวิตใหม่เกิดขึ้นแล้ว เออแล้วมันก็สบายนะจะทำอะไรก็ไม่มีใครมาดุด่าว่ากล่าวให้ไหมเออจะทำอะไรก็ไม่มีใครมา ติติงเขาไม่มาด่าเขา ไม่มาชี้อ่านำเขา เออไม่มาว่าเขา ด่าเขาอ่าอย่างงู้นอย่างนี้อีกนะครับเขาเขาสบายใจแล้วตอนนี้ เอาบอกตรงเขาสบายใจ เออแล้วแอดว่าเขาไม่มีทางย้อนกลับไปเริ่มต้นอีกแล้วไม่มี เขาจะเดินหน้าต่อไปแอดว่านะ ไม่รู้ว่าหลายๆคนเขาก็ให้กำลังใจหลายๆคนเขาก็คอย support คอยช่วยเหลือ ไอ้เรื่องที่เขาจะนะครับเรื่องที่เขาจะเครียดไม่มีเพื่อนไม่มีอะไร เลิกคิดไปได้เลยเพราะว่ามีคน